วันนี้เราจะพาไปดูรถคันใหม่ค่ะทุกคนที่ได้ทำการซื้อรถคันใหม่แล้วแต่จะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูพอดีว่าเป็นรถที่ให้คุณยายพาน้องเปอร์โยขี่ไปตลาดได้ด้วยแล้วราคาก็ไม่แพงค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test พาพี่เต๋าชัวแชงเปอร์โย อัดได้กี่คนสี่อัดสี่พร้อมค่ะทุกคนไปเซเว่นหน้าปากซอย ว่ามันจะรอดไหม สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็อยู่ในช่องเกตตี้อาร์นะคะวันนี้เราจะพาไปดูรถคันใหม่ค่ะทุกคนที่ได้ทำการซื้อรถคันใหม่แล้ว โคตรรวยแต่จะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูพอดีว่าเป็นรถที่ให้คุณยายพาน้องเปอร์โยขี่ไปตลาดได้ด้วยแล้วราคาก็ไม่แพงค่ะทุกคนแต่ว่าต้องซื้อสดเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่มีผ่อนลูกเยอะค่ะวันนี้เด็กๆเยอะมาก รถคันใหม่ของพี่กันเลยดีกว่า
แรงไหมก็บอกว่าใครก็ได้ รถเพลงดับ
รถของฉัน รถของฉันนั้นได้ทำการชาร์จแบตอยู่บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่แรงที่สุดในบ้านค่ะทุกคน
เดี๋ยวกูโมให้
โมได้เหรอ
ความเร็ว 2,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ยกินเอาเถอะ
กูติดระบบ iPhone
อ๋อ
Alpha 7
นั่นน่ะเหรอ
ใช่มึงจะลองดูไหมอยู่ในตูดกู Alpha 7
<laughs> นี่คือ รถที่เราซื้อให้คุณแม่อีกคันนะคะทุกคนเอาไว้ขี่ไปตลาดกับน้องเปอร์โยแบบว่า ขี่ชมนกชมไม้ไปชมวิวทิวทัศน์ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test พาพี่เต๋าชัวแชงเปอร์โย อัดได้กี่คนสี่อัดสี่พร้อมค่ะทุกคนไปเซเว่นหน้าปากซอย ว่ามันจะรอดไหมนะคะไปเดี๋ยว มันต้องชาร์จเหรอ
ขอดูก่อนไหมว่ามันทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะเปิดดูก่อนได้ไหมมันก็เหลือเยอะอยู่เดี๋ยวละโอ้ยมันเต็มแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะรถไฟฟ้าเหรอ
รถไฟฟ้าใช่ใช่
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้ามาหาเดิมไง
รถไฟฟ้ามาหา อันนี้
ไปลอง test คนเดียว
ที่นั่งเบอร์โย
ใช่
อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะ
อืม
เปิดแบตแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ถอย
ได้แค่นี้เหรอเกียร์ถอยอ่ะ
ไม่มันได้แรงอยู่เดี๋ยวบวกกับรถคันนี้เดี๋ยวโดนด่า เห็นไหมมีใครได้ยินเสียงเด็กนะ
กูเลยอยากไปลงเสียง
ต้นกล้ามาแล้วพี่เต๋า เนี่ย จะแข่งก็ได้อยู่ <laughs> พอเด็กๆได้ยินเสียงแห่กันออกมาหมดเลย เดี๋ยวเราออกไปเทสก่อนโอ๊ย ก็แรงอยู่อ่ะ นี่ โอ้เดี๋ยว
ลูกอย่าเดินตาม
โอ๊ยทำไมรถทางนั้นมันเสียงดังจังเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเทสความเร็วสักหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปตั้งลำก่อน ตั้งลำแป๊บ
ขอบคุณรถ
โอเค เดี๋ยวไปล้าง พร้อมนะ1 2อันนี้เกียร์1 2 3มีทั้งหมด3ระดับ
อ้วนหัวร้อนชอบใจ
คือเด็กๆชอบ
เฮ้ยมันเร็วอยู่นะ
เบรกเสียงดัง โอเคเดี๋ยว ล็อกไว้ก่อน นี่
รถป๋า
เดี๋ยวเราจะทำการไปเซเว่นกันนะคะทุกคนอันดับแรกเราต้องขยับเบาะก่อน เราสามารถอัดสีได้
ฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอครับ
เอาเหรอ อ๋อนี่ไง นี่ แล้วเราก็ นี่ พี่เต๋าต้องขึ้นก่อน พี่เต๋าต้องนั่งก่อน
ประโยไปไหมมานี่
เดี๋ยว
เอาไปหัว
นี่คือที่นั่งประจำเปอร์โย
โอ๊ยมันจะวิ่งออกไปเนี่ย
มันกล้าไปปั่นจักรยานตามมานะ
จาก 35เหลือเท่าไหร่
ไปเอาจักรยานกัน
เมื่อกี้วิ่งได้35
อ่า
รอบเนี้ย เดี๋ยวเทสความเร็วก่อนเดี๋ยวไปตีวงมาก่อน
โอ้มันได้อยู่มันได้อยู่
พร้อมนะทุกคน
โอ๊ย
3 2
เอาจริงๆเราไปเซเว่นใช่ไหมเนี่ยใช่เราจะไปซื้อ
ทุกคนว่ายังไง ทุกคนว่ารถพี่แรงหรือเปล่าเมื่อกี้บิดได้ก็32อยู่นะ ขนาดบรรทุกคนได้เยอะขนาดนี้เฮ้ยทำไมเสียงดังอยู่เลยวะ
บวกเลยบวกเลยบวก เอาบวกเอาหกเลย
ไปเราเข้าไป
ลูกค้าหรือคนอื่นจะยังไงไม่รู้แต่ว่า
โหเกะกะว่า
ของเพื่อนกูต้องเต็มที่มันจัดเต็มเลย
อ้าวอ้าวอ้าววัยรุ่นมาเต็มบ้านเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันวัยรุ่นเด็กกระโปรงนี่หว่า
แข่งก็ได้อยู่อ่ะ
โอ้โหจะแข่งก็ได้อยู่เอ้ยบีบแต่ดิ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยชวนรถกู
มีเปล่า
มี
อย่าถอยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปซื้อมา
เปิดไฟเลี้ยวดิเปิดไฟเลี้ยวดิเสียบไฟเลี้ยวดิ เนี่ยมึงฟังแต่ก่อนฟังแต่
ป้าข้างบ้านมาจอบด่าแล้ว
หก ไปเถอะ
มึงออกไปทางนู้นเลยเชื่อกู
เหรอ
เออไปเลย
มันก็ไม่ติดเอาผ่าน
เดี๋ยวขี่อ้อมบ้านให้ดู
เออไปไปไหนก็ไปไป
เออคุยอะไรสัตว์ต่อยแม่งเลย
ไอเราไม่มีระบบเซ็นเซอร์ใช่ไหม ระบบเซ็นเซอร์คือต้องร้องเองใช่ไหม
ร้องเอง
เอ้ยฉันไม่ใช่เหรอ เราต้องกะระยะเพราะว่าเราต้องขี่อ้อมบ้านกะระยะก่อนจะออกถนนใหญ่
เราต้องสอบใบขับขี่ให้ผ่านก่อน
เขา
องศาแบบกว้างนิดนึง
เขาวงกต
อืม โอ้โห
น่าจะเขาวงกต
ขี่คันนี้ไปก็ต้องเสียวขาไปนะคะเพราะว่ามันจะขูดแล้วนะ
ไปไม่ได้หรอก เราพร้อมที่จะไปเซเว่นกันหรือยัง
ไปจริงปะเนี่ย
ไปจริงไปจริงไปจริง
อันต้องใส่แมสก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวเราจอดเอาแมสแป๊บหนึ่งโอเคค่ะทุกคนเราจะเดินทางไปเซเว่นทุกคนใส่แมสเรียบร้อย ไปก่อนนะ
ไปเลยไปไหนก็ไป รีบกลับมาด้วยหิวข้าว
คนขับหัวแขวนเนี่ย ต้นข้าตามไม่ทันเลย
ทันหรือเปล่า
เนี่ยเอามานี่
จะแข่งไหม เปอร์โยชอบที่สุด
นี่เราถนนใหญ่เราอันตรายมาเนี่ย
ชอบมาก
ไม่เป็นไรเรามีไฟเลี้ยวแล้วก็มีแต่นะคะทุกคน
เออเออ
เรามีแต่เดี๋ยวโชว์ไฟเลี้ยวไปที แสบหูมาก ไป
ระวังนะ โอ้ยทุกคนเราจะถึงเซเว่นแล้ว
เราเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ โอ้ มาถึงแล้ว
เราจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
เราต้องล็อกก่อน
เอาล็อกด้วยใช่ไหม
ล็อกแล้วก็ นี่ มีสัญญาณการขโมยด้วยนะเนี่ยพอเราล็อกรถปุ๊บ
เสียงอะไรอ่ะ
มันก็
เสียงนกเหรอ
เนี่ย
เสียงนกอันนี้เหรอ
สัญญาณการขโมย เสียงนก ไปค่ะเดี๋ยวเราไป ยังไม่มีใครทำอะไร
เฮ้ยมีนกมาด้วยปะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปซื้อของก่อนเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวให้พี่เต๋าลองขับดูค่ะทุกคนป่ะโอเคค่ะเรา
แอบลงมาก่อน
โอนน้ำเรียบร้อยโอ้โหเด็กๆเด็กๆค่อนข้างที่จะแบบว่าตื่นเต้น
โอเค
ยายเผื่อองศาข้างซ้ายนิดนึงนะ
ไปอ่ะ
ระวังคว่ำ
ก็พอได้จะถอยไปทางไหนหรอ ลงได้ทางเดียวใช่ไหม เราเข้าบ้านกันเรียบร้อยดี
ไป
มา
ถึงซอยบ้านแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วง พี่เต๋าจะหมอบนะคะทุกคน พี่เต๋าจะออกตัวรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
เดี๋ยว ให้มันข้ามลูกแล้วหน้าก่อน จับดีๆนะเด็ก
ต้องเปลี่ยนโชคเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าเก็บทุกหลุม
ๆรู้สึกว่าเป็นคนต่ำต้อยก็ไม่รู้เพราะรู้สึกว่ามันเตี้ยๆ เอาแล้วนะก้า จะหมอบแล้วนะ
ฮะ
1 2 3จับดีๆ
ไม่ทันแล้ว
เบาๆเดี๋ยวคว่ำ เบาเบานะ เดี๋ยวอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้พี่เต๋าหมอบไปหน้าบ้านอีกครั้งรอบหนึ่ง เพราะว่า แบบยายแล้วกลัว
โอเคเราถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะทุกคนเมื่อกี้เป็นไงบ้างน้องเกด
หัวใจจะวาย
โอ้ไปค่ะเด็กๆถึงที่หมายแล้วลงค่ะ
ลงค่ะโอเคค่ะทุกคนนี่ก็ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อได้นะคะราคาก็หมื่นปลายๆ ไม่ถึงเลขสองหรอกก็
แต่ชอบกุญแจนะนี่เป็นรถสปอร์ตเลยอะ
ไอ
อะไรนะเขาเรียกแลมโบเหรอ
โลโก้มันคล้ายๆแต่ก็ปลอมอยู่ดีนะคะใครที่สนใจก็ไปหาซื้อได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย